ร้อนเลย ป้า แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันมืดมันสูงเกิน มันสูงเกินนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเค ป้า รัตนา
เรียกทำไมอะพี่
เมาเหรอ
ไม่ได้เมาสวด
เมารักเหรอ
สวดภาวนาในจิตใจ
เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องตกใจนะวันนี้ป้าเปลี่ยนไป <laughs> เพราะกินคุกกี้ วันนี้ยังไม่ได้เคยยังไม่มีใครได้ยินกับว่าศักดินรัตดาเลยนะ
อยู่ในจิตใจเนี่ย
เหรอ
เงียบ
วันนี้
พระสงฆ์สั่งมาแล้วนะใครมาพูดยังไงผมจับนะ
สับแล้วทำไมไม่พูดถึงศักดินเลยวันนี้เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาเอา
พี่ชายในใจ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่ต้องมาสอนกูนะ
เอาหน่อย
ชื่อชื่ออะไรเจ๊
เฮ้ย
เอ้ย เอาลืมเลยลืมยางศักดินเลย
จะเรียกเขาทำไมล่ะ
ก็เรียกหน่อยดิอ่ะหรือเอาหน่อย เอา
มาสอนนี้นะพระก็พูดให้คนมาแอบยิง
ป้าง่วงเหรอ
เราอยู่บ้านของเราเรียบร้อย พระพูดนะเดี๋ยว
วันนี้หนังตาตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
กำลังสับ
แสดงว่าไอ้คุกกี้กัญชานี่ป้ากินไปเยอะเหรอ
มึงก็อย่ามาพูดกับกูนะ
ป้า ตะกงตะกินไม่ค่อยรู้เรื่องวันนี้
พระจะจัดการด้วยเทิน
เออมันดีจริงๆเว้ย
ให้คนมาแอบยิงกันเป็น
เอาสั่งนิดหน่อยยังไม่ได้ยินเลยวันนี้นอนไม่หลับ
ทำไมล่ะพี่ชายกูอะ
ก็ลองพูดอ่ะเอามีอะไรบ้าง
สับสับดิน
มึงก็เป็นควายพูดเลย
สักดิน
สับดิน
สักดา
รักปลา
มึงรักควาย
ป้า
โอ้ยมาจิ้มเอวรู้ เดี๋ยวแถวนี้เขาก็มองมองดูรู้หมดนะ
วันนี้ไม่เห็นช่องชื่อพี่น้องเลยป้าจ๋า
ไม่มีเลย
มีปืนกันด้วย
ไม่มีเลยวันนี้ไม่มีใครมาเหรอ
มีมาอยู่ในจิตใจมึงกันแล้วล่ะ
มีใครมั่งสับดิน
เดี๋ยวเขาก็ยิงมึงทันทีอ่ะ
สัก
ศักดา
สักกลิน
วาดไว้
ป้า ป้าเป็นอะไรวันนี้ป้าเป็นอะไร
แล้วมึงมาเรียกกูทำไมล่ะ
ก็อยากเรียกไอ้ป้า
โอ้ยช่วยด้วย
เอามาแล้วมาแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็ต้องมากันพระสงฆ์
เอามา ป้า
มาที่เอวกูนะไอ้มึงกูจะบอกพี่สั่งหนึ่งนะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ชายกูก็เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ใครบ้างใครบ้างใครบ้าง มีมีมีชื่ออะไรบ้าง เอาทบทวนเลยป้า วันนี้ป้าเปลี่ยนไปเว้ย
ขอให้ตายเลยไอ้คนนี้พระจัดการให้หนูได้คนแถวนี้แอบยิงเนี่ย
พูดไปตาก็หลับไปนะวันนี้ แดกไปเยอะในกัญชา
พี่
ป้าไหวไหม
หนูไม่เคยกินอย่างนี้นะ
ไหวไหม ไหวไหมวันนี้ไหวไหมป้าง่วงเหรอ
ไม่ง่วงหรอกสวด
ทำไมตาป้าปือครับ
ไม่เปื่อยอยู่ในจิตใจ
เหมือนเหมือนป้ากำลังจะหลับเลยอะ ป้าเป็นอะไร ป้าเป็นอะไร
เดี๋ยวควายมันยิงมึง
<laughs> ว่าจริงหรือเปล่า
พระจัดสรรเขาพูดทุกเรื่อง
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าป้า
เดี๋ยวพระจัดสรรพูดคนมาแอบยิงนะพระพูด
ยิงใคร
ยิงมึงนั่นแหละ
ยิงป้าหรือเปล่า
วันนี้สุขุมนุ่มลึก
ป้าเปลี่ยนไปฮะ
เดี๋ยวรถมานะ
<laughs>
มีคนมา
อะไรนะ
มีคนมา
มาทำอะไร ป้าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นเลย
เหรอ
อย่ามองตาได้ไหม
ป้าเป็นอะไร
กูเป็นคริสตัง
จริงเหรอ
จริงดิคนที่ไม่ใช่ผสมนั่นแหละ จิตใจกำลังสับของมันนะ
ป้าอารมณ์ดีจังเลยวันนี้
เจ๊ ผมก็คิด คิดหนัก เฉิดฉาย
วันนี้นิ่งมาก
กินไปเยอะอ่ะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
<laughs> นี่กินอะไรเลย
ไม่กินเลยพี่น้องไม่มีใครมาเลยวันนี้
ถ้าป้าไม่กินอ่ะ ป้าไม่อยู่ทรงนี้หรอก
โอ้โห มึงไม่ต้องบรรยายคำนี้นะเพราะชีวิตจริงไม่ใช่ความฝันความจริงเลย
<laughs>
เป็น เบื่อ
ปกติจะบอกเวกโวยวายเออเออ
นี่ นี่ ท้องท้อง แต่กระเบือ
พวกมึงเนี่ยเดี๋ยวคนก็มาแอบยิงกัน
เจ๊เจ๊กินไปเยอะใช่ไหมเนี่ย
เอ้าแล้วบอกไม่เมาอยู่หน้ามันฟ้องเนี่ย
มึงกับปากส้นตีนอ่ะ กูเป็นผู้หญิงกูจะไม่นั่งแดกอย่างพวกมึงหรอก ชีวิตก็เป็นจริงนะพระสงฆ์สั่งให้พูดอย่างนี้อย่างนี้
ดูทรง
รัตนาเป็นพยาบาลนะพี่โนดเป็นตำรวจนะ
แล้วทำไมวันนี้พูดป้าจ๋าพูดจานิ่มๆเลยพูด
เดี๋ยวมึงก็ตายจริง
เอ้ยวันนี้พูดจานิ่มนวลมาก
นี่สายตา
ป้า ป้าจ๋า
เรียกทำไม
<laughs> รัตนะ
<laughs>
ตามจะปิด
รัต
สับสับนิ่มๆ
สับไม่เรื่อยวะเนี่ยเนี่ย
เออ
รัตนา
เรียกทำไม
ฮุกกี้ลมณ์ดี
ตายเลยไอ้คนนี้
ป้า
เดี๋ยวนี้ไอ้คนมาแอบยิงเลย
รัตนาเป็นอะไรหรือเปล่า
กูไม่ได้เป็นแล้วนะกูรู้ตัวดีละ
เดี๋ยวทำไมอมยิ้มอย่างเร็วเนี้ย
ยิ้มเพราะสง่างามไง
อารมณ์ดีจังเลยป้า รัตนา รัตนา รัตนา
สับค้างสับค้าง
ตอบค้างตอบ
สับค้างสับค้าง
ไม่ค้างกูตั้งใจให้ตก
อ๋อ นึกว่าสับค้าง
รัตนา รัตนาจ๋า
ใครมาเนี่ย
ญาติก็มาแอบละเอากวักแล้วก็แอบแล้ว
ย่าอะไรนะ
ถือปืน
วันนี้พี่ศักนินรัตดาวาสนาไม่มา
รัตนา
มีจริงอะ
วันนี้ไม่คล่องเลย
รัตนา
เรียกทำไม
พี่น้องชื่ออะไรบ้าง
กูก็รู้ดี
วันนี้ลืม
มีชื่ออะไรบ้าง
เมา
ไม่ต้องถามกู
ลืมตาก่อน
ไอ้สัส
วันนี้ป้าจ๋าเมาลืมพี่ลืมน้องหมดเลย
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวคนแอบไปยิงก็ต้องบอก
วันนี้โลกมือโลกแทบไม่ไหวแล้วครับรัตนาเรา ป้าเป็นอะไร
อร่อยจัดเนี่ย
อะไรอร่อยอ่ะ
อะไรอร่อยเอาอีกไหมล่ะ
มีก็เอามาเสร็จ
มีแก้วมาสิโอ้
คุกกี้อารมณ์ดีกินไปแล้วเป็นยังไงล่ะ
มีก็เอามาสิโอ้พอแล้วมั้ง
ไหวไหมป้า
อืม
ไหวไหม
หากินเอง
ไหวไหม
จะไปหากินเองด้วยนะ
เจ๊จุกเจวาสนาดานในมโนด รัตนาวัฒนาใส คนอื่นพระสงฆ์บอกเราทุกครั้งว่าตีนกระทืบกันนะ
วันนี้นิ่มไม่กระโชกโคกหากไหนมีการบอกมีก็เอามาอีกสิ
เขาใช้ของกระทืบ
ไม่มีเดี๋ยวกูไปหากินเองด้วยนะ
ป้าไหวไหม
ไหว
ไหว
ไหวไหมป้า ขึ้นรถไหวไหมเนี่ย จะไปแล้วขึ้นรถไหวไหวไหมอะ
ไม่ไปแล้วไปเถอะ แต่เจอชีวิตจริงพี่
ไหวไหมป้า สภาพป้าไม่ไหวนะวันนี้
ไหวอยู่ในบ้านความฝันนะเนี่ย
ฮะ
ความฝัน
ความฝัน
เจ๊ฟันเหรอ
ชีวิตจริงอย่างบ้านเจ๊เป็นคนดีอยู่ครบหมดเลยพระสงฆ์บอก
เฮ้ย
โอ้ยมาที่เอวเราเจ็บเลยนะ
ตกใจช้า
อะไร
เดี๋ยวคนตัวเองจะแอบยิง
ไม่มีไม่มี
วันนี้ตกใจช้า
ปกติปกติโอ้โหแบบ
ยับปกติยับ
ใจเย็นๆป้านะ
ผมไม่เย็นกับมึงหรอก
ใจเย็นๆสมองใส่ทานกันไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเกิดขึ้น
เฮ้ยใครใครขึ้นรถหลังรถหนีไปนะ เอาให้ไปละ
ยากครับ
เออ เห็นหนีไป โอเคเราเข้าไป ไป ไปโยพาป้าไปห้องน้ำไป